สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับนะจัดให้ตามคำขอนะพี่นะ อี พี เที่ยงนี้ครับมาแล้วพี่นะฮะยกลังมาแล้วพี่นะครับโอ้โหตอนแรกผมกะไม่เอามาแล้วพี่นะราคาค่อนข้างแรงพี่นะต้องมาเปิดเลยพี่องค์ละหกร้อยอย่างเงี้ยพี่นะหกร้อยห้าร้อยอย่างเงี้ยราคามันค่อนข้างแรงมากพี่นะวันนี้ก็มีโอกาสได้เนื้อเงินนะพี่นะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับนะสักสิบห้า ยี่สิบรายการนะพี่นะครับมาแกะพี่น้องชมนะครับลังใหม่ครับซีนเดิมจากวัดเลยนะครับซีนเดิมจากวัดเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่แกะเรียบร้อยแล้วพี่นะถ้าใครสนใจนะพี่นะผมขอลุ้นละหกร้อยบาทลุ้นละห้าร้อยบาทพอพี่นะแบ่งแล้วกันนะผมขอลุ้นละห้าร้อยบาทพอครับพี่น้องนะให้ถูกใจรายการไหนก็ปิดกันเข้ามาได้นะครับเมื่อวานมีมาหกองค์โหแย่งกันแบบจริงๆพี่นะเพราะผมกลับไม่เอามาพี่เพราะปิดตารุ่นนี้ค่อนข้างที่ราคาค่อนข้างแรงพี่แล้วก็เมื่อวานก็ไปต่อรองมาพอที่มาเปิดราคาให้พี่เท่าเดิมได้นิดนึงนะครับวันนี้ก็มาพี่ชอบรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรนะครับเราจัดส่งฟรีทุกบ้านอยู่แล้วพี่นะจัดส่งมีเก็บเงินปลายทางให้อยู่แล้วครับหรือใครสะดวกโอนก็พอลดให้ได้อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนที่แกะเรียบร้อยแล้วพี่นะขอตัดภาพไปตอนที่แกะเรียบร้อยนะครับนะผมขออนุญาตอ่า ตัดนิดนึงนะพี่นะขออนุญาตตัดนิดนึงนะครับ นะฮะ นี่ฮะเขาซีนมานะพี่นะเขาซีนมานะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดนะเพื่อไม่ความไม่ล่าช้านะพี่นะขออนุญาตตัดนะฮะ ตัดภาพไปที่ตอนเรียงนะพี่นะขอตัดภาพที่ตอนเรียงนะครับนะนี่น่าเป็นใบรายการนะพี่นะอ๋อใบโชว์ใบโชว์ นะฮะนี่ฮะ โอเคนะพี่นะเดี๋ยวตัดภาพแป๊บนึงพี่นะ เก็บปาก นี่ฮะ ซีนเดิมครับนะเขาซีนนอกซีนในนะพี่นี่ฮะ นี่ฮะ ขออนุญาตแกะแล้วตัดภาพไปที่นั่นเลยนะพี่นะพึบเลยนะ นะครับก็หามานะฮะหามาจนได้นะครับพี่น้องนะพระปิดตาครับเมื่อวานพี่น้องนะครับนะบอกเลยว่าเด็ดๆทุกรายการนะครับนะแย่งกันเลยพี่นะฮะแย่งกันเลยนะครับวันนี้นะจัดมาให้ครับหนึ่งลังครับหนึ่งลังมีแค่ห้าสิบองค์นะพี่รุ่นนี้ครับเป็นงานหล่อพระปิดตานะครับนะพันงานหล่อพระปิดตานะอศิลาพรมหามงคลพี่นะครับเดี๋ยวเรามารายการที่หนึ่งกันเลยพี่นะมาแกะองค์ที่หนึ่งกันเลยนะครับนะ เนี่ยแกะองค์ที่หนึ่งเลยนะครับนะ นะครับองค์ที่หนึ่งครับมาแกะกันนะพี่เนาะเป็นเนื้ออะไรนะครับนะนี่ฮะผมบอกเลยว่าทีเด็ดทั้งนั้นเลยพี่นะฮะนี่ฮะเนื้อเงินนวะเนื้อเพ้นนะฮะเนื้อ สาม เค ทองขาว เนื้อ silver พลันนะครับเนื้อชนวนเนื้อทองระฆังเนื้อทองระฆังซาตินสนิมเขียวโบราณเนื้อทองแดงนะครับ นะนี่ฮะเนื้อทองแดงพิรุ้งเนื้อทองแดงคราบเบ้าพี่โอ้โห แต่รายการพี่เด็ดๆทั้งนั้นนะฮะ มาแกะองค์ที่หนึ่งเลยครับ ถ้าใครลุ้นนะพี่นะลุ้นละ อ่าห้าร้อยบาทพอพี่ลุ้นละห้าร้อยบาทพอครับแต่วันนี้อ่าเนื้ออื่นๆนะครับนะจะเป็นตามราคาที่ตั้งไว้นะพี่นะเพราะลังนี้ผมได้มาแพงอยู่นะครับนะราคาจองจากวัดนะครับอยู่ที่ เดี๋ยวผมลองหารให้นะครับราคาจองจากวัดอยู่ที่ นะฮะ ราคาจองจากวัดนะฮะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับราคาจองจากวัดสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับนะผมขอบวกแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมขอบวกแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับนะสำหรับนะรายการลุ้นโชคนะครับรวมจะส่งให้ฟรีนะครับผมก็ได้แค่สี่สิบห้าสิบบาทเองนะครับรายการที่จะลดไม่ได้นะพี่นะลดไม่ได้นอกจากสองสามองค์ขึ้นไปก็พอลดมาอ่าค่าส่งไปให้นะฮะนี่ฮะองค์ละห้าร้อยบาทนะพี่นะซีนเดิมจากวัดอย่างนี้พี่นะองค์ละห้าร้อยบาทเท่านั้นพี่นะครับ เดี๋ยวมาแล้วแกะรายการที่หนึ่งครับรายการที่หนึ่งแกะออกมาพี่นะครับ รายการที่หนึ่งแกะออกมาครับเป็นเนื้อทองแดงพี่ นะฮะเป็นเนื้อทองแดงคาบเบ้าหรือเปล่าพี่ใช่ไหม นี่ฮะ ทอบอ เนื้อทอบอเป็นไงพี่นะ เดี๋ยวผมลองอ่านแป๊บนะครับ ทองแดงอ๋อทอบอทองแดงคาบเบ้านะฮะโอ้โหทองแดงคาบเบ้านะพี่นะรายการแรกนะครับนะเลขค้นเบอร์เจ็ดเก้าเก้าพี่เลขค้นเบอร์เจ็ดเก้าเก้าพี่โอ้โหสวยจริงรายการที่สวยจริงพี่รายการนี้เอาแบ่งปันพี่นะห้าร้อยบาทนะครับรายการแรกห้าร้อยบาทนะพี่นะ มากันต่อรายการที่สองครับพี่นะฮะรายการที่สองนะครับมาแกะกันต่อนะพี่นะฮะมาแกะกันต่อครับสำหรับรุ่นนี้ฮะนะฮะบอกเลยว่าทีเด็ดแน่นอนพี่นะทีเด็ดแน่นอนนะครับมาแกะกันต่อเลยครับ เปิดออกมาครับเป็นรายการอะไรพี่น้ำมาลุ้นกันฮะ นี่ฮะมีรายการอย่างเงี้ยเนื้อทองระฆังซาตินพี่ นะครับรายการที่สองเป็นเนื้อทองระฆังซาติน <coughs> นี่ฮะ โอ้โหเนื้อทองระฆังซาตินนะฮะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์เก้าเจ็ดสองครับเลขค้นเบอร์เก้าเจ็ดสองนะพี่นะนี่ฮะ โอ้โหทองระฆังซาติน รายการนี้สวยพี่นะอมเหลือบเหลือบม่วงนะพี่นะ อมเหลือบเหลือบม่วงนะพี่นะคมกริบครับเป็นงานหล่อจิวเวลรี่นะฮะเป็นงานหล่อจิวเวลรี่ครับนี่ความคมบอกเลยครับทันยุคทันสมัยพี่นะครับงานหล่อจิวเวลรี่นะครับนี่ฮะศิลาพรมหามงคลนะฮะเลขค้นเบอร์ครับนะด้านล่างอุดแบบนี้พี่เลขค้นเบอร์นะฮะเก้าเจ็ดสองครับเลขค้นเบอร์เก้าเจ็ดสองครับโอ้โห รายการนี้สวยจริงนะฮะ รายการที่สวยจริงนะครับนะโอ้โห ต่อมาครับรายการที่สามพี่ <coughs> รายการที่สามมาแกะกันพี่ รายการที่สามมาเปิดนะครับ รายการที่สามเปิดออกมาพี่เป็นเนื้ออะไรฮะ รายการที่สามเป็นเนื้อทองแดงซาตินสัตตะนะฮะ <coughs> นี่ฮะเป็นเนื้อทองแดงซาตินสัตตะนะพี่นะฮะ เลขโค้ดเบอร์นะฮะหนึ่งเก้าห้าพี่ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้าห้าพี่ฮะ นี่ฮะเนื้อทองแดงซาตินปนสตะพี่นะครับโอ้โหรายการนี้สวยจังครับรายการที่สามนะครับห้าร้อยบาทพี่นะครับต่อมารายการที่สี่ครับ รายการที่สี่นะครับแกะออกมาพี่นะครับมาลุ้นกันฮะ รายการที่สี่เปิดออกมาครับ เป็นเนื้อ silver punch พี่นะฮะเป็นเนื้อ silver punch ครับนะ silver แปลว่าเงินนะฮะนี่ฮะ นะนะเลขโค้ดเบอร์สี่สี่พี่โอ้โหเนื้อ silver punch นะครับนะไม่ต่างกับเงินนะพี่นะฮะนี่ฮะ เนื้อ silver punch นะครับจะออกไปแนวอ่า อาจจะออกเป็นแนวนี้ไหมพี่นะนะครับเนื้อ silver punch นะครับเป็นเนื้อที่ใกล้เคียงเนื้อเงินมากที่สุดนะพี่นะเป็นเนื้อที่ใกล้เคียงเนื้อเงินมากที่สุดนะครับเนาะคือเขานิยมไปทำเอาเป็นเครื่องประดับนะครับจะมีสีเงางามนะฮะคล้ายชุบโรโรเดียมอยู่แล้วพี่นะครับนี่ฮะ บอกเลยครับนะสวยจริงครับนะคุณสมบัติใกล้เคียงกับเนื้อเงินมากที่สุดนะฮะเนื้อ silver silver แปลว่าเงินแล้วพี่นะฮะต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าครับเราแกะออกมาพี่นะครับรายการที่ห้าเราแกะออกมานะฮะ รายการที่ห้าครับแกะออกมาเป็น เป็นรายการอะไรพี่มาดูฮะ รายการที่ห้านะครับ แกะออกมาเป็นโอ้โหเนื้อนวะพี่ เนื้อนวะมาอีกแล้วเนื้อนวะมาอีกแล้วนะครับเนื้อนวะมาอีกแล้วโอ้โหนวะองค์นี้สวยจัด โอ้โห นี่ฮะนวพี่นวะนะฮะ หืม เลขโค้ดเบอร์สามสองหนึ่งเหรอพี่ เฮ้ยจากร้ายกลายเป็นดีพี่ นะหมายเลขนี้จากร้ายกลายเป็นดีพี่เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับผิว โหนวะโลหะผิวนี้สวยสวยมากเลยพี่นะ โอ้โหผิวนี้สวยมากพี่ นวะนะผมขอเจ็ดร้อยบาทพี่ นะครับนวะผมขอเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ โอ้โหผิวสวยจริง นวะองค์นี้ผิวสวยจริงครับนะเหลือบๆลุ้งๆนะพี่นะ นะฮะโอ้โหสวย โอ้โหเลขโค้ดสามสองหนึ่งครับจากร้ายกลายเป็นดีพี่นะครับรายการที่ขอเจ็ดร้อยพี่นวะนะฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่หกครับ รายการที่หกแกะออกมาพี่ รายการที่หกเปิดออกมาครับ รายการที่หกเป็นเนื้ออะไรพี่ ทองแดงลมดำโบราณพี่ รายการที่หกเป็นเนื้อทองแดงโบราณโบราณพี่ โอ้โห เลขขนเบอร์อะไรพี่ เลขขนเบอร์เจ็ดห้าหนึ่งฮะ <coughs> เลขขนเบอร์เจ็ดห้าหนึ่งพี่ โอ้โห สวยจัดนะฮะ รายการที่สวยจัดพี่นะห้าร้อยบาทนะพี่นะ มากันต่อพี่ มากันต่อรายการต่อไปครับ รายการต่อไปเลยฮะ รายการต่อไปครับนะ เป็นรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดนะ เปิดออกมาครับ เฮ้ย เนื้ออะไรพี่เงาเงาเนื้อเงินหรือเปล่าพี่ เฮ้ย เนื้อเงินหรือเปล่าพี่ ลุ้นนะ โอ้โห ท้องขาว ผมนึกว่าเนื้อเงิน <coughs> นะ โอ้โห เนื้อท้องขาว โอ้โห เลขค้นเบอร์หกสี่หรือเปล่าพี่นะ เลขค้นเบอร์หกสี่ป่ะนะฮะ โอ้โห องค์นี้ขอเจ็ดร้อยบาทพี่ <coughs> นะ นะครับ รายการนี้ผมขอเจ็ดร้อยบาทพี่ อ่า เนื้อท้องขาวพี่ โอ้โห สวยจริง สวยจริงนะ เนื้อท้องขาวแพงอยู่แล้วนะพี่นะ แพงอยู่แล้วนะพี่นะ เนื้อท้องขาวพี่ขอเจ็ดร้อยพี่รายการที่เจ็ดนะครับ มากันต่อรายการที่แปดนะพี่นะ มากันต่อรายการที่แปดนะครับ มาแกะกันนะ นะ นะครับ มากันต่อนะฮะ องค์นี้เปิดมาพี่ รายการที่แปดเปิดมาครับ เปิดมาเป็นเนื้ออะไรพี่ โอ้โห สนิมเขียวนะฮะ เป็นรายการสนิมเขียวโบราณพี่นะครับ โอ้โห คลาสสิกจริงๆครับนะ คลาสสิกจริงๆนะครับ หมายเลขค้นแปดหกศูนย์พี่ หมายเลขค้นเบอร์แปดหกศูนย์นะครับนะ สนิมเขียวพี่นะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ มากันต่อลุยกันต่อครับนะ รายการที่เก้าครับ รายการที่เก้านะครับ มาแกะออกมาครับนะ เป็นรายการอะไรครับ มาลุ้นกันพร้อมกัน รายการที่เก้าครับ เปิดออกมาเป็น โอ้โห รายการนี้อย่างกระทุบทองพี่ รายการนี้อย่างกระทุบทองนะครับนะ อุ้ย สวยสวยสวย เฮ้ย สวยแท้ ดูอะไรเนื้ออะไรพี่ โอ้โห ทองระฆังพี่ อุ้ย อย่างกระไหลทองพี่ โอ้โห เลขค้นเบอร์หนึ่งสี่เก้าพี่ นะครับ ทองระฆังองค์นี้สวยจริงนะพี่ นะครับ สวยจริงนะครับ นะ หมายเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่เก้านะฮะ นะฮะ โอ้โห องค์นี้บอก ความสวยแบบสุดจริงนะฮะ สวยจริงนะ รายการนี้ผมขอเลยเบาๆพี่ นะครับ ผมขอเบาๆเลยนะครับ นะ ขอหกร้อยบาทนะครับ มากันต่อพี่รายการไปครับ องค์ที่สิบนะฮะ นะฮะ องค์ที่สิบเปิดมาพี่นะครับ องค์ที่สิบแกะออกมาครับ องค์ที่สิบแกะออกมาครับเป็นเนื้ออะไรเอ่ยนะฮะ เป็นเนื้อทองระฆังซาตินพี่ นะครับเป็นเนื้อทองระฆังซาตินนะครับ โอ้โหสวยอีกแล้วพี่ฮะเนื้อทองระฆังซาตินหมายเลขค้นเบอร์ห้าศูนย์ศูนย์ครับเลขค้นเบอร์ห้าศูนย์ศูนย์พี่นะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทพี่นะ มาต่อกันไปพี่รายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเรามาเปิดกันต่อพี่นะครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดออกมาครับเป็นเนื้ออะไรเอ่ยโอ้โหน่าจะคราบเบ้านะพี่น่าจะเป็นเนื้อทองแดงคราบเบ้าพี่โอ้โห คลาสสิกอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยเนื้อทองแดงคราบเบ้าพี่นะครับสายคลาสสิกต้องมีพี่หมายเลขค้นเบอร์สี่หกสองพี่หมายเลขค้นเบอร์สี่หกสองพี่นะคราบเบ้าพี่นะคลาสสิกนะฮะองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับมากันต่อครับองค์ที่สิบสองครับ นะฮะองค์ที่สองมาแกะกันพี่นะครับมาแกะกันต่อนะครับองค์ที่สิบสองครับเปิดออกมาเป็น เป็นเนื้ออะไรเอ่ยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งฮะ เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะพี่นะครับขออนุญาตแกะครับเป็นวะเนื้อมหาชนวนโพสารชนวนมวลสารพี่โอ้โหมหาชนวนองค์นี้ก็สวยจริงนะครับมหาชนวนองค์นี้สวยจริงนะครับนี่ฮะองค์นี้พี่ห้าร้อยบาทนะฮะ ต่อมาครับรายการที่ สิบสามครับนะรายการที่สิบสามครับมาแกะกันต่อพี่นะครับโอ้โหแน่นๆเลยนะฮะรายการที่สิบสามครับ รายการที่สามครับนะ มาเปิดกันฮะ โอ้โห รายการอะไรเอ่ย รายการที่สามเป็นเนื้อทองแดงซาตินพี่องค์นี้เอาไปพี่ห้าร้อยบาท นะครับผมขอห้าร้อยบาทเหมือนเดิมพี่ นะฮะเนื้อทองแดงซาตินฮะ เลขค้นเบอร์นะพี่นะห้าเจ็ดเจ็ดครับรายการนี้นะฮะห้าเจ็ดเจ็ดครับ มากันต่อรายการนี้พี่นะครับ รายการที่สิบ สี่ฮะ รายการที่สี่ครับแกะออกมาเป็นเลขอะไรพี่นะครับโอ้โห โอ้โหมาแล้วครับนะฮะรายการนี้มาแล้วครับเนื้อ สาม เค พี่เนื้อเงินทองนาคพี่เนื้อเงินทองนาคพี่นะครับนะจะสร้างลังละเนี่ยฮะไม่กี่องค์พี่นะฮะนี่ฮะหมายเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าเจ็ดครับ นะครับหมายเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับงานเนื้อสังวสัตว์พี่เงินทองนาคนะครับพี่รายการนี้ผมขอเบาพี่นะครับผมขอแปดร้อยบาทนะครับรายการที่ผมขอแปดร้อยบาทพี่นะครับเงินทองนาคพี่นะฮะสวยๆเลยนะครับต่อมาครับรายการต่อไปพี่นะรายการต่อไปพี่รายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าครับมาแกะกันพี่นะครับ รายการที่ห้าเปิดออกมาครับ โอ้โหเป็นเนื้อทองระฆังพี่โอ้โหเนื้อทองระฆังมาอีกแล้วพี่นะองค์นี้องค์ละหกร้อยบาทเนื้อทองระฆังครับหมายเลขโค้ดเบอร์อะไรพี่เก้าสามแปดพี่เลขโค้ดเบอร์เก้าสามแปดทำเนื้อทองระฆังพี่รายการนี้เอาไปห้าเอ้ยหกร้อยบาทนะฮะ มากันต่อองค์ที่สิบหกครับนะองค์ที่หกเปิดออกมาพี่ นะองค์ที่สิบหก องค์ที่หกแกะออกมาครับเป็นรายการอะไรพี่ เป็นเนื้ออะไรเอ่ยนะฮะเดี๋ยวผมขอเช็คดูนะฮะเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารพี่โอ้โหรายการนี้ออกอมเหลืองๆครับเนื้อนี้ออกอมเหลืองม่วงๆอ่ะอมเหลืองเลยครับนั่งเหมือนซาตินเลยพี่เลขโค้ดเบอร์สี่หกห้าเจ็ดครับเลขโค้ดเบอร์สี่หกเจ็ดพี่องค์นี้สวยมากนะฮะ นะรายการที่สวยจริงครับรายการที่สิบหกนะฮะต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดครับมาเปิดกันพี่นะครับรายการที่เจ็ดนะครับเปิดออกมาครับ เป็นเนื้ออะไรเอ่ยนะฮะ เฮ้ยเหมือนเนื้อเงินเลยพี่เฮ้ยนี่นะ โอ้โหเนื้อท้องขาวมาอีกแล้วพี่นะครับเนื้อท้องขาวมาอีกแล้ว โอ้โหสวยจริงครับเนื้อท้องขาวพี่องค์ละเจ็ดร้อยบาทนะครับองค์ละเจ็ดร้อยบาทพี่เลขค้นเบอร์สี่สองสี่ครับเลขค้นเบอร์สี่สองสี่ สี่สองห้าพี่นะเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเนื้อทองขาวนะต่อมาพี่รายการต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดครับมาแกะกันนี่นะครับรายการที่แปดมาแกะกันต่อมาลุยกันต่อครับรายการที่โอ้โหรายการที่แปด เนื้อเงินหรือเปล่าพี่นะครับเนื้อเงินหรือเปล่านะ ห่อทิชชู่ด้วยนะครับนะห่อทิชชู่ด้วยครับนะผมขออนุญาตแกะให้พี่น้องรับชมนะครับผมขออนุญาตแกะนะครับโอ้โหเนื้อเงินหรือเปล่า มาอย่างนี้นะครับ ห่อทิชชู่มาด้วยพี่นะครับ อ๋อ องค์เพ้นพี่ โอ้โห มาเลยครับองค์เพ้นเสมือนจริงครับรายการพิเศษนะพี่องค์เพ้นเสมือนจริงรายการพิเศษพี่ โอ้โหนะเพ้นดอกบัวเพ้นฐานด้วยนะพี่นะ โอ้โหหมายเลขโค้ดอะไรพี่ เลขโค้ดเบอร์แปดสี่นะพี่นะเลขโค้ดเบอร์แปดสี่นะครับรายการนี้ผมขอเลยหนึ่งพันบาทรายการนี้ผมขอเลยครับหนึ่งพันบาทพี่โอ้โหเนื้อเพ้นพี่ สุดจัดนะเนื้อเพ้นสุดจัดพี่นะองค์นี้ผมขอเลยหนึ่งพันบาทนะครับรายการที่สิบแปดนะฮะต่อมารายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้านะครับแกะออกมาพี่ รายการที่สิบเก้าครับแกะออกมาเป็นอะไรเอ่ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย ทองแดงผิวรุ้ง เฮ้ยพี่ โคตรสวย เลขของเบอร์แปดสองหนึ่งพี่โอ้โหทองแดงผิวรุ้ง โอ้โห วันน้ำผิวโคตรสวยเลยพี่ ออกบูเลยพี่ออกนะออกน้ำเงินอมม่วงเลยพี่นะ โอ้โหทองแดงผิวรุ้งพี่ โอ้โหเด็ดอีกแล้วพี่รายการนี้เด็ดอีกแล้ว โอ้โหองค์นี้ผมขอเลยหกร้อยบาท นะผมขอหกร้อยบาทเลยพี่นะองค์นี้นะฮะโอ้โหวันน้ำผิว นะผิวทองแดงไม่ออกอย่างนี้เลยโอ้โหสวยจัดพี่นะหกร้อยบาทพี่นะทองแดงผิวรุ้งนะฮะ ต่อมารายการต่อไปให้พี่นะรายการสุดท้ายท้ายสุดนะฮะรายการสุดท้ายท้ายสุดครับองค์ที่ยี่สิบนะฮะองค์ที่ยี่สิบนะครับ ขออนุญาตแกะนะครับ องค์ที่ยี่สิบครับเปิดออกมาพี่ เป็นเนื้ออะไรเอ่ยนะฮะเป็นเนื้ออะไรเอ่ย เป็นเนื้อทองแดงซาตินสตะพี่ โอ้โห เป็นเนื้อทองแดงซาตินสตะครับเลขของเบอร์เจ็ดหนึ่งสี่พี่เลขของเบอร์เจ็ดหนึ่งสี่ครับโอ้โห รายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะโอ้โหเด็ดเลยพี่รายการนี้วันนี้นะครับรายการนี้ครับน่าชอบถูกใจรายการไหนพี่นารีบปิดเข้ามาเลยครับนะเรามีจำนวนจำกัดนะครับชอบถูกใจรีบปิดเข้ามาครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้นะพี่นะนะฮะรุ่นนี้ครับพระปิดตางานโลหะพี่จะสร้างไม่มากนะครับจะสร้างไม่มากครับงานของปู่มหาศิลาของเราครับรุ่นศิลาพรมหามงคลพี่นะครับนะวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามด้วยนะพี่นะเนี่ยขอบคุณทุกท่านอีกครั้งอีกครั้งนะครับผมมากๆครับ